ผู้ชมคะการเดาะบอลนั้นเป็นทักษะที่ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำได้นะคะและ
ครับผมเล่นฟุตบอลก็ยากครับ
<laughs> ค่ะปกติแล้วเนี่ยการเดาะบอลก็มักจะถูกฉายภาพความสามารถในแวดวงกีฬาค่ะแต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเอาทักษะในการเดาะบอลไปใช้เรียกความสนใจผู้คนในสวนสาธารณะไปชมภาพกันค่ะ การเดาะฟุตบอลพร้อมกับในมืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะเก็บขยะไปด้วยนะคะนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่ลานสาธารณะริมแม่น้ำโขงหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นภาพที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันของคุณสมคิดปัญญาดีซึ่งทำแบบนี้มานานกว่าสามปีแล้วนะคะคุณสมคิดมีอาชีพทำนาแล้วก็รับจ้างทั่วไปบอกว่าแรงบันดาลใจที่ทำแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาช่วงสามปีที่ผ่านมากำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ก็เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยพอรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็กวาดขยะของตัวเองไปทิ้งที่ถังพอเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่คนอื่นๆทำก็บอกว่าละอายใจแล้วก็เลยตั้งใจที่จะเก็บขยะไปทิ้งทุกๆวันค่ะ
เปิ้นกินอยู่ลุ่มพุ่นครับ เปิ้นเอาไปทิ้งถังขยะครับ ฝรั่งเปิ้นเปิ้นเหมือนเหมือนเปิ้นไม่เตือนนะเปิ้นฮักบ้านเฮาเนาะ ของผมกินผมอายตัวเก่าครับ ผมจะเก็บจนกว่าความอายจะหายจากจากใจไปครับเนาะ ผมผมผมอายมากครับผมหัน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 ฝรั่งเปิ้น เปิ้นยังฮักบ้านเฮาเนาะผมอายครับแล้วผมเลยเก็บนี่ครับ
คุณสมคิดยังสอนพื้นฐานการเดาะฟุตบอลให้กับเยาวชนที่มีความสนใจที่ไปอยู่ที่บริเวณลานสาธารณะอีกด้วยนะคะคุณวราวิสนใจไหม
คือลำพังเดาะบนพื้นเรียบๆนี่ก็ยากเลยนะครับนี่เดาะตามขั้นบันไดและเดาะไปเก็บขยะไปเชื่อว่าหลายคนสนใจสิ่งที่คุณสมคิดทำแล้วก็น่าจะหันมาช่วยกันเก็บขยะนะครับ
ค่ะ